वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกร จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมได้รับสิ่งที่ดีๆ แต่บางครั้งการเวลาที่เราจะได้รับ คนเราก็ย่อมต่างกันออกไป บางครั้งเราก็รู้สึกท้ออะไรวะ เราทำดีมาตั้งนาน ไม่เห็นได้ดีสักที แต่บางคนไม่เห็นทำอะไรเลย ปุ๊บปั๊บ เขาได้ อย่างที่มหาเดวีบอกค่ะ เรื่องราวของความลี้ลับ เรื่องราวของดวงชะตาบางทีมันก็บอกไม่ได้ บางคนแค่ทำนิดหน่อยเขาก็รวยเป็นร้อยล้าน แต่บางคนทำมาทั้งชีวิตเงินเก็บก็ไม่มี เพราะฉะนั้น จงสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง รักตัวเอง แล้วจงเชื่อมั่นในบุญบารมี สร้างทาน แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ แต่การเดินทางไกลนั้นจะประสบความสำเร็จ การพบเจอผู้คนดึงดูดความสนใจประสบความสำเร็จ แต่ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจ คล้ายๆกับว่ารู้แต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างในมันเหมือนน้ำท่วมปาก บางทีก็ไม่สามารถพูดได้ค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้สิ่งที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ แต่ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ อยากจะเดินหันหลังให้กับความรัก แต่ด้วยภาระด้วยหน้าที่ไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ เพียงแต่เก็บความซ่อนความเศร้าไว้ในใจ ระมัดระวังความ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงจะได้โชคจากทางไกลคนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้หลายเรื่องราวทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มคิดมากวิตกกังวลใจแต่อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะคนอายุน้อยลูกเด็กบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจและก็อาจจะนำทั้งความสุขมาให้เอาซะว่าอาจจะทั้งทุกข์ทั้งสุขกับลูกกับบุตรกับบริวาร การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนมีเกณฑ์หากมีคดีความมีเกณฑ์มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารเกณฑ์ของความรักระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเพราะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแน่นอนค่ะแต่ดูให้ดีเลือกให้ดีอาจจะมีเกณฑ์ ไปเจอคนมีคู่ค่ะจะได้เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินเงินก้อนเงินตกเบิกยังไงก็ตามวันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลกงล้อแห่งความสุขจะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของแต่หากใครที่มีคู่ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจกับความรัก หาเวลาคุยเคลียร์กันให้เข้าใจค่ะบางครั้งเราต้องคุยต้องเคลียร์ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานการงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่จะแก้ไขไปได้ค่ะการเงินโชคจากทางไกลเงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาแต่ให้ระวังมีปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆแต่ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ